โอ้ยตายสิพ่อแม่พี่น้องนี่มันองุ่นไทยนี่โอ้โหดูมันโคตรดกเลยครับ ดกโคตรพ่อโคตรแม่โคตรปู่โคตรย่าโคตรตาโคตรยายเลยครับ ดูครับองุ่นไทยเด้อพี่น้องนี่ดู <laughs> เบยน้องสตังชิมไปแล้ว นี่ครับ แถวสุรินทร์ครับนี่ครับ มันอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ครับนี่ครับดูครับอุ้ยองุ่นไทยเด้อพี่น้องนี่อุ้ยนู่นน่ะตกไปแล้ว ว่าจะซิมซะหน่อยเด้อพี่น้องนี่ องุ่นไทยครับ หาดูยากเด้อนี่ครับอุ้ยดูครับโคตรดกเลยครับดกที่สุดในโลกเลย ดกโคตรปู่โคตรย่าโคตรพ่อโคตรแม่เลยครับ นี่ชิมใหม่พี่น้อง อุ้ยนี่ครับดกจริง ๆ ครับ นี่น่าจะเป็น หมื่นลูกแล้วมั้งพี่น้อง นี่ครับ พอบีบมามันก็จะเป็นแบบนี้ครับองุ่นไทย <laughs> มีเม็ดด้วยพี่น้อง เม็ดเด้อเนี่ย <laughs> นี่ใครไม่เคยเจอไม่เคยเจอนี่ครับนี่ องุ่นไทยเด้อนี่โคตรดกครับ ดกที่สุดในโลกเลย <laughs> เอ้ยนี่ ใช่สิ น้องสตังค์ไม่เคยเจอเพิ่งมาเจอครั้งแรกในชีวิต <laughs> โอเคครับผมก็ลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามอุ๊ชิตับ Channel ด้วยนะครับ